ผู้แม่ไปไหน เอาลูกสาวผมมา เอาลูกสาวผมมา ผู้แม่ ผู้แม่ ลิซ่า ผู้แม่ เอาลูกผมไปซ่อนที่ไหน ผมบอกว่าอย่าไปยุ่งกับลูกผม
ค่ะ
ป้าขายผมจะฟันปุ๊บ
คุณตำรวจคะ ตอนนี้มีเหตุการณ์เอ่อมีผู้ร้ายค่ะอาละวาดค่ะที่โรงเรียนบ้านแม่ปันเดงตำบลทุ่งวัวช้างอำเภอทุ่งวัวช้างจังหวัดลำพูนค่ะ
ป้าหมดเลย
มีผู้ร้ายจำนวนหนึ่งคนค่ะ
บอกแล้วจะไปยุ่งกับลูกผมป้าขายผมจะฟันปุ๊บ
ใส่เสื้อสีแดงกางเกงค่ะใส่หมวกค่ะมีอาวุธค่ะมีเสียงดังมีประทัดค่ะคุณตำรวจรีบมาเลยนะคะค่ะ
อย่าไปยุ่งกับลูกผม บอกกี่เตื้อแล้ว ลิซ่า บูเมม
รับแจ้งจากห้องศูนย์สภ.ทุ่งหัวช้าง ให้ไปวสี่สังเกตการ มีบุคคลคลุ้มคลั่งที่โรงเรียนบ้านแม่ประเดงเปลี่ยนบริเวณหน้าโรงเรียนเปลี่ยน
จะรอทราบ จะรอออกวสี่คนคุ้มข้าง ออกตรวจสอบวสี่คนคุ้มข้างที่โรงเรียนแม่ปันเดงเวลานี้เปลี่ยน
ลิซ่า บอกมาครับลูกปิ๊กบ้าน บอกแล้วหลายเตื้อแล้วว่าจะไปยุ่งกับลูกสาวผม
ทุ่งช้าง จะรอวสี่ที่โรงเรียนแม่ปันเดง มีชาย คุ้มข้าง สวมเสื้อสีแดงกางเกงสีดำ มือขวาถืออาวุธมีดเปลี่ยน ขอว่าเจ็ดกำลังด้วยกัน
คนร้ายมีอาวุธหรืออะไรที่เป็นอะไรต่อการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่
มีอาวุธมีดครับผมมีอาวุธมีดและมีอาการคุ้มคลั่งครับ
เบื้องต้นสถานการณ์สามารถควบคุมด้วยไม้งามหรือต้องใช้อาวุธหนักอะไรบ้างเพื่อจะขอรับการสนับสนุนจาก
นี้ ดูประเมินสถานการณ์แล้วน่าจะใช้ไม้งามครับ
รับทราบ เตรียมการ อะไรครับ นี่เจ้าที่ตำรวจนะครับ
โอ้ผมจะลูกผมที่บ้าน
ชื่ออะไรครับ
พิซซ่า
อ๋อ
แม่
มา
มา มาโดนแน่
มาความรุนแรง
ไป
พร้อม
พร้อม โอ้แมม แมมโดนผมแน่ เป็นตำรวจ ตำรวจรถเก๋ประชาชน พิซซ่า
จะพาไปหาลูกเดี๋ยวจะพาไปหาลูกเดี๋ยวเนี้ย